ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคมหาสงครามอาณาจักรดาวตอนที่413 เบื้องหน้าสายตาผู้คนตระกูลกู่แข็งแกร่งสุดในบรรดา6ตระกูลบรรพกาลในตอนนี้ขุมกำลังของพวกเขาหามีผู้ใดสงสัยไม่ตระกูลหุ่นนั้นนับว่าเป็นตระกูลที่มีประวัติความเป็นมายาวนานที่สุดใน8ตระกูลบรรพกาลตระกูลนี้ขึ้นชื่อว่าลี้ลับพิสดารที่สุดความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นแข็งแกร่งระดับใดแม้แต่ตัวพวกเขาเองก็ไม่สามารถตอบได้ในมหาสงครามที่ผ่านมานั้นตระกูลหุ่นไม่ได้ใช้ขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ก็สามารถบอกได้ว่าพวกเขาไม่เป็นสองรองตระกูลใดสองตระกูลบรรพกาลนี้ต้องบอกว่าเป็นสองตระกูลบรรพกาลที่แข็งแกร่งที่สุดในมหาพิภพโต้ชีตอนนี้ก็ว่าได้การที่ตระกูลหลิงนั้นจะถูกกวาดล้างไปจนหมดก็มีเพียงแค่ขุมกำลังของสองตระกูลนี้เท่านั้นที่สามารถทำได้ และด้วยเหตุผลมากมายวิกฤตตระกูลหลิงนี้ผู้ต้องสงสัยรายใหญ่ก็คือตระกูลกู่กับตระกูลหุ่นอย่างชัดเจนแม้กล่าวว่าสี่ตระกูลที่เหลือไม่มีหลักฐานบ่งบอกว่าใครคือฆาตกร แต่ที่แน่ๆก็คือหลังเหตุการณ์ตระกูลหลิงพวกเขาเพิ่มความระมัดระวังสองตระกูลนี้มากขึ้นอีกหากเป้าหมายนั้นอยู่ที่หยกถั่วเซอร์กูตี้จริงเป้าหมายต่อไปก็คือพวกเขาสี่ตระกูลอย่างแน่นอนสำหรับความสงสัยที่พุ่งมายังตระกูลกู่นั้นพวกเขารู้สึกละอายใจอยู่บ้างแต่พวกเขาเนี่ยก็รู้ดีว่าพวกเขาทำอะไรไปก็จะยิ่งทำให้เรื่องราวเหล่านี้เลยเถิดไปมากกว่าเดิมพวกเขาจึงอยู่เฉยๆไม่ทำการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นส่วนตระกูลหุ่นนั้นไม่สนใจยังคงดำเนินการทุกอย่างเหมือนเดิมและพวกเขาก็รู้ด้วยว่าตระกูลกู่เองก็ไม่คิดจะหาพันธมิตรเพื่อแก้ต่างเรื่องนี้พวกเขาก็เลยไม่ได้สนใจมากนัก เมื่อเวลาผ่านไปเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลหลิงก็เริ่มหายไปตามกาลเวลาโดย6ตระกูลที่เหลือนั้นไม่ได้เปิดศึกกันแต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่องนี้ผู้คนเนี่ยค่อนข้างจะลืมกันง่ายแต่กลับมีเพียงแค่ตระกูลบรรพกาลเท่านั้นที่ไม่ลืมเนื่องจากพวกเขาเริ่มเกิดความระแวงว่าจะโดนโจมตีวันไหนดังนั้นจึงเตรียมพร้อมเอาไว้ตลอดเวลาเรื่องของตระกูลหลิงเองก็สั่นสะเทือนทวีปมัชฌิมอยู่พักหนึ่งเหมือนกันแต่หลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปก็ถูกลืมเลือนไปแน่นอนว่าในทวีปมัชฌิมมีเรื่องราวมากมายให้ตื่นเต้นทุกวันดังนั้นต่อให้เรื่องใหญ่โตอย่างตระกูลหลินหายสาบสูญก็ยังคงอยู่ได้ไม่นานซึ่งตอนนี้เสี่ยวเหยียนเราก็เก็บตัวไปแล้ว2ปีเต็มๆยังไม่ออกจากด่านการเก็บตัวเลยในช่วงเวลา2ปีมานี้บนภูเขาที่เสี่ยวเหยียนนั้นทำการเก็บตัวฝึกวิชาก็มีแต่ป่าขึ้นเต็มไปหมดแม้แต่ประตูใหญ่หนานั้นก็ยังมีขี้ตะไคร่เต็มไปหมดเหมือนกัน ศิษย์ที่เข้าใหม่เมื่อ2 ปีก่อนก็กลายเป็นศิษย์พี่ศิษย์ใหม่ก็ทยอยเข้ามากันเรื่อยๆแต่เสี่ยวเหยียนก็ยังคงเก็บตัวอยู่เหมือนเดิมหลังจากเสี่ยวเหยียนเก็บตัวไป2 ปีผู้อาวุโสรับเชิญบางคนเริ่มเกิดการกระวนกระวายและคิดในแง่ร้ายว่าเสี่ยวเหยียนอาจจะประสบพบเจอกับเรื่องไม่คาดฝันจนเสียชีวิตไปแล้วก็ได้เพราะเนื่องจากการขึ้นสู่ระดับกึ่งเทพยุทธ์นั้นจะปรากฏ ปรากฏการณ์สะเทือนฟ้าสะเทือนดินแต่ตลอด2 ปีที่ผ่านมานี้ปรากฏการณ์ดังกล่าวกลับไม่เคยเกิดขึ้นให้เห็นแม้แต่ครั้งเดียวเพราะเขาเลยคิดในแง่ร้ายไปก่อนสำหรับความคิดของเราบรรดาผู้อาวุโสเหล่านั้นเยาเฉินเองก็รู้แต่ตัวเขาไม่ได้อธิบายเขาเชื่อมั่นในตัวลูกศิษย์ของเขาดีปีนั้นตอนเขาถูกตำหนักเจตพูดจับตัวไปก็เป็นเสี่ยวเหยียนเนี่ยแหละเดินทางมาถึงทวีปมัชฉิมหลังจากนั้นก็ใช้พละกำลังของตัวเองบุกเข้าตำหนักเจตพูดเพื่อช่วยเหลือเขานับตั้งแต่นั้นมาตัวเขาเชื่อมาตลอดว่าเสี่ยวเหยียนตอนนี้สามารถเป็นอินทรีที่ผาดโผนไปทั่วท้องฟ้าโดยที่ไม่ต้องให้เขาคอยดูแลเอาใจใส่อีกแล้วมหาพิภพที่มีความแปลกใหม่และมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทุกวันเขาเชื่อว่าที่นี่จะเป็นเวทีที่เจิดจรัสที่สุดสำหรับเสี่ยวเหยียนในฐานะอาจารย์ก็ได้แต่เตรียมทุกอย่างไว้ให้เขาบนเนินเขานั้นเยาเฉินเองก็มามองประตูที่เต็มไปด้วยตะไคร่พร้อมกับพูดว่า เฮ้ยเจ้าหนุ่มเก็บตัวข่าวนี้ก็ช่างทรมานใจคนจริงๆจะให้รอกันนานอีกสักเท่าไหร่เยาเฉินขณะเยาเฉินในกำลังถอดถอนหายใจก็ปรากฏคนผู้หนึ่งพุ่งเข้ามาก่อนปรากฏด้านหลังเยาเฉิน พร้อมกับร่างสโผพาหน้าพิสมัยนั่นก็คือชัยหลินส่วนใหญ่นางมักจะขุกอยู่ในหอดาวตกและเหยาเฉินเองก็หลอมสร้างโอสถนานาชนิดอย่างสุดฝีมือรวมทั้งให้หอดาวตกรวบรวมของดีของพิเศษทั้งหลายเพื่อยกระดับพลังฝีมือให้กับชัยหลินจากระดับเซียนพยุทธ์5ดาวขึ้นสู่ยอดเซียนพยุทธ์ให้ได้ในเวลา2 ปีการพัฒนาแบบนี้นับว่าไวมากชัยหลินนั้นมีร่างกายที่แข็งแกร่งพอๆกับเสี่ยวเหยียนถ้านางมีพลังมากพอการยกระดับพลังฝีมือของนางก็จะเร็วมากกว่าเสี่ยวเหยียนเพราะเนื่องจากนางคือนาคารุ้งกืนฟ้าพลังของนาคารุ้งกืนฟ้าในสมัยก่อนนั้นแข็งแกร่งมากต้องนับว่าเป็นหนึ่งในสัตว์อสูรที่อยู่ชั้นแนวหน้า ดังนั้นพรสวรรค์ของนางนับว่าดีกว่าเสี่ยวเหยียนมากเกิดอะไรขึ้นเหยาเฉินหันมาถามกับชัยหลิน ชัยหลินเองก็มองประตูนั้นแวบหนึ่งหลังจากนั้นก็ส่งสารหยกสีแดงให้พร้อมพูดว่าภาคีหมิงเหอส่งมานี่คืออะไรเหยาเฉินเองรับสารนั้นมาพร้อมกับเปิดดูก็มีอักษรที่เขียนด้วยเลือด สารท้าด่วน พอเห็นสามคำนี้ เยาเฉินเนี่ยก็พูดออกมาครึ่งเดือนจากนี้ผู้แก่งกล้าภาคีหมิงเหอพร้อมหน้ากันณหอดาวตกชี้วัดสูงต่ำชนะเป็นนายพ่ายเป็นโจรถึงกับกล้ายกพลบุกหอดาวตกวาจารำพองนักท่าทางเจ้าปีศาจเฒ่าเทียนหมิงจะคันไม้คันมือเต็มแก่แล้วเยาเฉินหัวเราะพร้อมกับพูดขึ้นมาภาคีหมิงเหอเงียบหายไปหลายปีคราวนี้ถึงขั้นส่งหนังสือท้ารบนำซ้ำยังเป็นฝ่ายบุกมาที่หอดาวตกดูท่าจะมั่นใจไม่น้อยพวกเราต้องเตรียมการป้องกันให้พร้อมชัยรินพูดขึ้นเยาเฉินนั้นเห็นด้วยตั้งแต่หอดาวตกปะทะกับภาคีหมิงเหอเมื่อปีก่อนก็แทบจะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้นมาเลย และเขาก็รู้อีกว่าพวกนั้นไม่ใช่คนโง่ตราบใดที่เยาเฉินยังคงอยู่หอดาวตกจะไม่มีวันล้มดังนั้นถ้าพวกเขาอยากจะทำลายหอดาวตกก็ต้องข้ามศพเยาเฉินผู้นี้ไปก่อนแต่คิดจะโค่นระดับกึ่งเทพยุทธคนหนึ่งนำซ้ำยังเป็นกึ่งเทพยุทธขั้นสูงอย่างน้อยฝ่ายตรงข้ามต้องมีระดับกึ่งเทพยุทธถึง2คนด้วยกันถึงจะสามารถฆ่าได้แต่การจะนำระดับกึ่งเทพยุทธ2คนออกมานั้นต่อให้เป็นสำนักเทียนหมิงก็ไม่น่ามีความสามารถทำได้ในสำนักเทียนหมิงต่อให้มีผู้แก่งกล้าระดับกึ่งเทพยุทธที่เป็นตาแก่นั่นอยู่จริงแต่ตาแก่นั่นก็หายหน้าหายตาไปนานแล้วไม่น่าจะโผล่หน้าออกมาแต่ถ้ามาจริงก็มีเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นถึงแม้ว่าภาคีเหยียนนั้นจะมีค่ายสำนักน้อยใหญ่มากมายแต่ค่ายสำนักเหล่านั้นก็ไม่มีพลังต่อสู้ถึงระดับกึ่งเทพยุทธส่วนหุบเขาปิงเหอไม่ต้องไปพูดถึงเนื่องจากพวกเขาไม่มีผู้แก่งกล้าระดับนี้แน่ถ้าพูดด้วยเหตุผลทั้งหมดอาศัยแค่ผู้อาวุโสชั้นสูงของสำนักเทียนหมิงคนเดียวก็ไม่สามารถที่จะโค่นฆ่าเยาเฉินได้เต็มที่ก็เพียงแค่พอฟัดพอเหวี่ยงเท่านั้น และก็เพราะเหตุผลเหล่านี้แม้ภาคีหมิงเหออยากจะโค่นหอดาวตกใจจะขาด แต่พวกเขาก็ทำไม่ได้ได้แต่หาข้ออ้างมาก่อกวนเท่านั้นแต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรกลับไปแต่ทว่าสิ่งที่แปลกก็คือถึงกับส่งสารท้ารบพร้อมกับบอกว่าจะใช้หอดาวตกเป็นสนามรบอีกด้วยมันน่าจะมีเงื่อนงำหรือว่าฝ่ายตรงข้ามมีผู้ช่วยระดับกึ่งเทพยุทธออกลง มีคำสั่งลงไปเรียกตัวผู้อาวุโสที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ด้านนอกกลับมาทั้งหมดและผู้อาวุโสที่รักษาการตามหัวเมืองสำคัญเหล่านั้นเตรียมพร้อมตลอดเวลาภาคีหมิงเหออาจลอบโจมตีได้ นอกจากนั้นส่งสายสอดแนมออกไปสืบดูความเคลื่อนไหวภายในภาคีหมิงเหอพวกเราต้องรู้ให้ได้ว่าเจ้าพวกนี้ไฉนอยู่ๆถึงอาจหาญป่านนี้กัน ชัยหลินพยักหน้าเนื่องจากว่านางออกคำสั่งเหล่านี้ให้กับเหล่าบรรดาผู้อาวุโสไปบ้างแล้วตั้งแต่ที่ได้รับสารหยกมาจากผลงานในช่วง1 ปีที่ผ่านมานี้ชัยหลินก็พอมีอำนาจในหอดาวตกบ้างเนื่องจากว่าเสี่ยวเหยียนก็คือประมุขคนถัดไปของหอดาวตกและชัยหลินคือภรรยาของว่าที่ประมุขคำบัญชาของนางต่อให้เป็นผู้อาวุโสก็ไม่สามารถขัดนางได้และที่สำคัญศึกสงครามในช่วง2 ปีมานี้พวกเขาก็ได้เห็นฝีไม้ลายมือของชัยหลินมาแล้วการที่ชัยหลินออกโรงแสดงเห็นว่านางไม่ใช่ไม้ประดับที่อยู่เคียงคู่กับเสี่ยวเหยียนเท่านั้นและความเด็ดเดี่ยวและเฉียบขาดของนางแม้แต่บุรุษยังไม่อาจทัดเทียมนางได้ช่วงนี้ยกระดับมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยในอาณาจักรดาวถึงระดับสูงสุดด้วยเยาเฉินพูดออกมา ข้าอยากดูเหมือนกันว่าคราวนี้เจ้าปีศาจเท่าเทียนหมิงนั่นจะเล่นพิเรนอะไรกัน ชายรินได้ยินแบบนั้นก็รับคำสั่งพร้อมกับมองไปที่ประตูนั้น เขายังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรอีกหรือ เยาเฉินเองก็ตกใจเหมือนกันพอเห็นแววตาชายรินที่หม่นหมองไป ไม่ต้องวิตกเจ้าหนุ่มนั่นจะไม่เป็นอะไรเท่าที่ข้าคำนวณอีกไม่นานเขาน่าจะออกจากด่านอย่างราบรื่นชายรินเองก็ได้แต่ยิ้ม2 ปีมานี้นางได้ยินประโยคนี้บ่อยมาก ไปเถิดพวกเรายังมีงานต้องทำอีกมากภาคีหมิงเหอบุกมาคราวนี้ต้องไม่เรียบง่ายแน่นอนเยาเฉินพูด สายตาชายรินยังคงจับนิ่งที่ประตูหลังจากนั้นก็เดินตามเยาเฉินไป ทว่าใครก็ไม่ทันสังเกตหลังคนทั้งสองจากไปไม่นานประตูศิราบานใหญ่ที่ถูกตะไคร่จับหนานั้นจู่ๆสั่นสะเทือนรอยร้าวเล็กๆเส้นหนึ่งปรากฏบนบานประตูนั้นแล้ว เป็นการบอกว่าคนที่อยู่ข้างในกำลังจะปรากฏตัวออกมาหลังจากการที่เสี่ยวเหยียนเก็บตัวเป็นเวลา2 ปีในที่สุดเขาก็จะได้กลับมาอีกครั้ง โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ ลืมบอกอะไรไปนะครับที่จริงเนี่ยวันนี้เนี่ยผมมีนัดจะไปตกหมึกนะครับหรือว่าไปแข่งตกหมึกที่ทะเลนั่นแหละเดี๋ยวถ่ายคลิปบรรยากาศมาให้ดูแล้วกันนะจ๊ะ